เราฟังเรื่องอื่นมามาก เป็นสุขเป็นทุกข์กับเรื่องอื่นๆ ชั่วคราวแล้วก็หมดไป แล้วก็จากโลกนี้ไปทั้งๆที่ไม่รู้อะไรเลย แต่ว่าคงไม่ลืมนะคะ ว่ายังไงยังไงก็คือว่าชาติหน้าจะเป็นอย่างไร ก็ต้องมาจากแต่ละขณะของชาตินี้ที่สะสม ทั้งกุศลและอกุศลจะติดตามไป เพราะฉะนั้นจะเป็นอะไร ชาติหน้าคะ โลภะโทสะมากๆเหมือนเดิมแล้วก็ยังโมหะ หรือว่าค่อยๆรู้ความจริง ซึ่งถ้าไม่รู้ความจริงนะคะ เราจะดีได้ไหม ดีได้ก็เพียงแค่เท่าที่สะสมมาเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆ แต่ดีขึ้นอีก ดีขึ้นอีก ดีขึ้นอีกได้ไหม ในเมื่อทุกคนก็รู้ว่าสิ่งที่ดีตรงกันข้ามกับสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ไม่มีใครชอบสิ่งที่ไม่ดี แต่ตัวเองเป็นซะเอง ใช่ไหมคะ เพราะเหตุว่าไม่รู้ความจริง เพราะฉะนั้นแต่ละคนนี่ก็สามารถที่จะรู้ได้นะคะ ชาติหน้ายังไม่เกิดจริง แต่เกิดแน่ แต่จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าความเข้าใจธรรมะก็จะสืบต่อไป ทำให้มีโอกาสที่จะได้ฟังแล้วก็ได้เข้าใจความจริงด้วย